ของแขบมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮา ของแคบของแท้บ่าวแดกมาอีกแล้วพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งได้มีหยังแน่เนี่ยคุณน่ะ ใส่ คันแท้หน้ามื้อนี้ เต็มระบบเลยใส่พี่น้องใส่ อืมของแท้ คุณน่ะอะไร ของแท้พี่น้องมื้อนี้เฮา มาพี่น้องจวดกันเฮา เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุภูทุกคนเช่นเคยได้เพียงเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีสุหมองสุบอลเนาะพี่น้องเนาะสุเกียรติสุมุมกลับมาพบมาพอกันเทื่อละครับกับบ่าวแดกพี่น้องบ่าวแดกมาเลยพี่น้องมื้อนี้มาตอบเศร้าเลยพี่น้องเด้อมาเศร้าๆเลยมื้อนี้ได้ไปเอาเนื้อมาพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เนื้อดอกได้สามสิบกีบ เว้ยได้สามสิบกีบ ได้ดอกจอกได้คันแท่หน้าได้ใส่ได้พี่น้องมื้อนี้เนื้อบ่เน้นเนื้อมื้อนี้มาพี่น้องเอ้ยจวดจัดฟ้าปีกันคือเก่าละเฮา ก่อนจะไปใส่มาใส่จะไปหนามาลางกับเติมน้ำยาก่อนพี่น้องเด้อแก่ข้าวก่อน โอ้ยแมงวันแม่ อืม นะพี่น้องถอนเฮาถอน บุ้ยเสียงดังฟังชัด ให้เลาะพอพิงมาพี่น้องมาจวดจาดเฮา ขออนุญาตเติมน้ำยาด้วยพี่น้องเด้ออย่าถืออย่าสาอย่าว่ากันไปน้องเนาะพอแก่กับใส่ อ้าว แต่เศร้าก็โอเคอยู่เด้อพี่น้องก็ได้ มาเฮา เพียตองพี่น้อง ใส่จังหน่อยก่อนพี่น้อง ใส่แก้วให้บ่าวแดกก่อนพี่น้องอ่ะใส่ให้สู้เอฟซีเหมือนกันนะ ว่าของแท้บ่ ของแท้เลยพี่น้องเด้อบ่าวแดกบ่ได้ลวกได้ต้มได้หยังดอกเอาเลยใส่เลย แต่มันสดก็ใส่สดนี่ล่ะ อืม แก้วขี้เพียเขายังเอิ้นเต็ม ปากเต็มคำเลยว่าเป็นแก้วขี้เพียพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเอาพี่น้อง เพียก็บ่เพียของแท้ก็บ่ของแท้พุ่นนะ ย่อยออกมาพุ่นนะ ของแซ่บของบ่าวแดกมาแล้ว เบิ่งคนเหมือนกันนะบัดนี้ ผ่านบ่ผ่านพัดจะไหลบ่ ซีม อู้คักๆพอดีพี่น้องมาลุยเฮา ปึ๊บ ขออนุญาตลงไว้ก่อนนะพี่น้องเพิ่นให้มาสองตองสองตองพี่น้อง กับใส่อีกพุ่นนะใส่อ่อนๆซะละพี่น้อง มา บ่าวแดกจะมากินอันนี้พี่น้องมื้อนี้นี่ บักกันแค่หน้ากับบักสามดอกจอกเขานี่ล่ะ ลุยเลยเนาะ มาเด้อพี่น้องได้กินข้าวซอยกับบ่าวแดกไปเลยซอยจุเฮา เพิ่นว่างัวน้อยพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นว่ามามาซั่นน่ะให้ นำเสนอนี่ว่าซั่นเพิ่นว่าเอานำเสนอให้ก็นำเสนอพี่น้อง หากินแต่มองมันจะปิดตาเสียบพี่น้องเด้อนี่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 คู่กันแท่หน้านี่ล่ะ อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่มองมันจะเสียบนี่เฮา ของได้หยามเฮาก็บ่กินพี่น้องหูจะคว่ำอยู่ เนาะ นี่ พายขี้ริ้วบ่ออกมาได้พี่น้องเด้อ เกือบตุยพี่น้องเกือบตุย ค่าคอ ยำบ่เหลือค่าคอ เกือบตุยคือลงวิธีบ่ทัน นี่ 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 เห็นไงนี่ ซี่มือกันนะ ยำในบ่นี่คือว่างัวน้อยแท้เพิ่นว่าน้ำเหนือน้ำเหนือให้แนวซั่น ร้านค้าก็ได้ อืม ได้อยู่ มีดออกมาใหม่ได้เพิ่งเด้อ คมอยู่ โอ้แมงวันแม่ นี่วางมันสีแสบกรอบกรุบกรุบ กรุบกรุบพี่น้องเอ้ยอ้าวซ่องนี่เพิ่นคืออัน คือบ่หันมาพี่น้องเด้อ หลายคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าคือบ่หันมาแต่บ้านว่าบ่พี่น้อง คือเก่าล่ะสไตล์บ่าวแดก อยากให้พี่น้องเห็นนะ ปลามัน สุดและใหม่เสมอ อยากอ้างนะพี่น้องเอ้า ภาษาบ้านเฮาก็อยากอ้างนะเอ้า เอาง่ายๆโลด มักอ้าง ลุย มาบัดนี้เอาสิซ้ำนี่สักวันพี่น้องเฮา ใส่เอาขึ้นที่หลังก่อน เกี่ยวบ่าวแดกนะคือคักแถบพี่น้อง คืออวยตัวยดีคักแถบ อืม อืม มาพี่น้องมาตอนเทศคือได้อยู่ มาตอนเทศคือ เหนียวแท้บัดนี้ เอ้าสู้ต่อไป อย่าเพิ่งเขา อืม ฮู้ ตอนเทศเบิ่งคือ นุ่มอยู่พี่น้องบัดตอนเทศไหม มาเขา แต่พวกเขา อืม กินใส่ก่อนพี่น้อง ค่อยจูใส่ก่อน ม้วนเหนียวพี่น้องม้วนเหนียว ความบอกละบอกว่างัวหน่อยงัวหน่อยยำง่ายยำง่ายพี่น้องเอ้ย กินใส่ดีกว่า อือหือ หน่อยปุ๊กๆอยู่พี่น้องของแท้มึง อืมครับไอ้มิว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตว่างก่อน หั่นไม้ก่อนกินใส่ก่อนบัดนี้ อืมความบอกละว่างัวหน่อยงัวหน่อยยำง่าย อืม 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 มัน มันพะยะค่ะ อืม โอ้ มาบัดนี้เฮา อืม กินบ่ว่ามันเทิงได้พี่น้องเด้ออย่าด่ามากันเฮา ไส้มาแล้วจ้ะ ใส่บ่ได้พี่น้องบัดนี้ ที่แรกว่าสิมาเป็นไฮไลท์อันกับอันนี้อะไรพี่น้อง เป็นว่า ร้านค้าร้านขาย เอาไปเฮ็ดแนงงัวหน่อยมันสิยำง่ายพะนั่นโอ้ บอกแก้วแซ่บๆ อืม ดอกจอกยำง่ายอยู่พี่น้องแต่บ้านนี่ เหนียว ดอกจอกตอนเบ้าแดกเทศเบิ้งเทศแต่ดอกจอกพี่น้องยำง่ายง่าย อืม ขันชนะ ดูใส่บ่ได้ ใส่แซ่บกว่า อืม อืม สรุปว่าใส่แซ่บกว่าได้บัดเนี่ย ใส่พี่น้องเฮา อืม ขันชนะพี่น้อง นี่หรอ อืมอืม อืม ยำอยู่หัวสั้นดิดดิดกับบ่แหลกบ่นั่นพี่น้องกลืนเลย ใส่เจ้าเหรอฮะ คนมักกินใส่ อืมอืม อืม ใส่เขาทาก็เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย แก้วอวยตัวขนาดพี่น้องเอ้ยแก้วแม่ อย่างให้พี่น้องมาลิ้มรสบ่าวแดกเฮ็ดเด้แก้วแม่ อือหือ เอาไปจังได้กินบอกก็เมนมาบอกบ่าวแดกได้เบิ่งเด้อก็เหนียวฮะเลยเนี่ย ต้มบ่ ปลาตัว พ่อพ่อพี่น้องอู้ น้ำบ่แหลก ใส่เสียบกว่า อันนี้จะไปต้มหรอพี่น้อง บ่ไหวหยำบ่แหลกอืม จำแบบเพียงกัน เพื่อความบันเทิงได้เพียงเด้อจะดราม่ากันห้อง มักอันนี้ก็กินอันนั้นละ <coughs> เอาพ่อน้อยเบิ่งเนาะ กินบ่ว่ามาเด้งให้พี่น้องเบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งว่ามันกินได้กินแซ่บใส่กระแซ่บได้เบิ่งเด้อแต่ว่าอันนี้ ขอตัวไปแล้วครับเหนียวเหนียวหยำบ่ได้ได้เบิ่งเด้อแขวก็แห้งเฒ่าเลยแห้งหยำบ่มีแขวหยำยาก เอาเนาะเบิ่งเนาะ <coughs> เอา อันสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอสั้นนี่แหละครับขั้นกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจะบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยได้เพิ่งเลยเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวแดกจะขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อเที่ยงยังสุกินกับทายเบิ่งเนาะเอาสำหรับคลิปนี้สั้นนี่แหละครับสวัสดีครับ โอ้เหนียวเบิดพี่น้อง